เดี๋ยวตําไม่คบระเบิดเลยนะนี่แบบที่จะไปหายแกล้งสักคน

มาเองค่ะเราใส่ถั่วไดนะ้ไหมพี่ยังไม่ได้ล้างเลยต้องล้างแล้วแหละ

เอาแบบนวลนลยังไม่ได้ชิมเลยี่งไม่ได้ให้มาดิมันละสมาดิไม่แห้งใช่ตีมันต้องใส่น้ำตาลปี้แต่เราไม่น้ำตาลปี้โอ้ยทำ พี่นีนะ้วที่บ้านเ้านดิอะไรเอาคังหน้าเอาแบบแบบเอาไม่เต็มพี่นี่แหละนานนานเห็นแล้วหนุ่มมาชมเอาสักครกไหมเป็คนอินชิลีสวยสวยแค่กอดแม

เฮ้ยคุณนี่มันดีมากเลยแต่คนนี้เขาเป็นนักชิม Det er godt for maven, Claus. Så kan du skide, når du kommer hjem. Hvordan smager, Claus? er det god. Er det god? er det god, Er det OK? Er det er Tak. Jeg tænker...